อ้าวเป็นอะไรกัน
อะไรอ่ะ
อ้าว
ยูรีทำบอลนะ
อ้าว
ไม่ได้ทำ
ยูรีเห็นพี่บอลเข้าไปในบ้านเอาของอะไรของ
ไม่ เพื่อนโบเป็นคนดีเพื่อนโบไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้น
เหรอ
อย่าว่าวนะ อย่าว่าวนะ
มึง
ฮะ กันแดดราชีโบบอกแล้วว่าเพื่อนโบเป็นคนดีไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้น เนอะ
รักเห็นว่าไม่สบายเลยทำข้าวต้มมาให้กิน
ใจดีจังเลย
อ่ะเดี๋ยวป้อนคำหนึ่ง พี่บี คืนนี้โบนไม่สบายบอลว่างนะ
เดี๋ยวกูไม่สบายแต่หูกูได้ยิน
โอ๊ยไม่ได้มีอะไรเพื่อนรักอ่ะอีกคำหนึ่ง พี่บีไปผักเคราตินให้บอลในห้องหน่อยดิ
หูกูยังได้ยินอยู่นะเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรเพื่อนรักเอาพี่บีบอลฝากป้อนโบหน่อยนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูจะหมักเคราติน
โอเค
เดี๋ยวกูไม่สบายตากูก็ยังเห็นอยู่
ไม่มีอะไรเพื่อนรัก
เดี๋ยว ห้องกู
ลืมกลับบ้านก็ได้
ไปเลยไปหมักที่บ้านเลย
พี่บี
ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะ
เขาถ่ายหนังสั้นอยู่หลบหลบหลบมุม
เมียมึงเหรอนี่เมียกูเว้ย กูเล่
แพ้เว้ยมาหลบกู โอ้โหที่ตรงนั้นคนนี้ก็เต็มเลย
เหมือนทำผิดอะไรสักอย่างนะเราอะ
นึกว่าน้องเพลงไม่พ้นกล้องนึกว่าน้องเพลงไม่พ้นกล้อง หลบเต็มที่
นะโบทำอะไรอ่ะ
จะทำแผ่นมาร์กหน้าเอง
มันทำเองได้ด้วยเหรอ
อ้าวทำเองได้ดิ
อ้าวไหนขอดูหน่อย
เอานั่งลงเดี๋ยวจะบอกอ่ะใส่น้ำก่อนเลย เอาเซรั่มไฮยากับเซรั่มวิซีนะผสมลงไปในว่านหางจระเข้แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้มะนาวก็ใส่ได้ ผสมเสร็จเราก็เทลงไปในเครื่องมาร์กเลย เทไปหมดปุ่มปุ๊บ แล้วก็รอประมาณ5 นาทีเดี๋ยวนะไปอาบน้ำก่อนนะมึงนั่งเฝ้าไว้นะ
โอเค
มา
ได้
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้โห บอกว่าให้เฝ้าให้เฝ้าจะไปอาบน้ำไม่ได้ให้ใช้
มันย้อย
ทำให้กูใหม่เลยนะ
ไม่ทำแล้วก็ทำเอง
ทำให้ใหม่เลยแล้วทำไมมันใหญ่หน้ามึงใหญ่แล้วอันนี้ยังใหญ่กว่าหน้ามึงอยู่เนี่ย
โอ๊ย แรงมาก
ฮะ
พี่บีรู้ไหมว่าทำไมโบไม่ห้ามพี่บีกินเหล้า
ทำไมอ่ะ
ก็เวลาพี่บีเมาทีไรอ่ะชมโบเป็นนางฟ้าตลอดเลยอ่ะนางฟ้าของพี่ โบชอบไม่รู้อ่ะวันนี้ยันหว่าง
ให้กินเหล้ายันบ่างเลยเหรอ
ไม่ใช่ทำโอทีสิจ้าที่รัก ยันหว่างสว่างคาตาแน่ไม่ต้องพูดจ้านี่โบเตรียมเจลกู้ผิวไปโบบอกไว้แล้วไม่เป็นไรหน้าไม่หมองคล้ำแน่นอน
อ้าวแล้วว่าเป็นเมน
เอาก็เพิ่งหายวันนี้หมาดๆเลยเมื่อกี้เอง
โอ้
จริงๆ
อีกแล้วเหรอเนี่ย
กิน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 เดี๋ยวชงให้เดี๋ยวชงให้ พี่โอซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยวะ
เออ
กินเหล้ากันแล้ววันนี้อยากกินเหล้าอ่ะ
โอ้โหเปรี้ยวปากพอดีเลย
ป้าไม่มีกินไงพี่โอ
อยากกินกระบี่
เออ
ได้แต่พี่ต้องเสียค่าเปิดนะ200
โอ้โห
แล้วพี่เลือกเอาพี่จะนั่งชิลไหมนั่งชิลชั่วโมงละ200มานี่มานี่มานี่ นี่หรือจะเป็นห้องวีร้องคาราโอเกะได้ชั่วโมงละ500เอาไง
มีโปรโมชั่นอยู่หรอปะ โอ้
เอาไงพี่
เออนั่งชิวดีกว่า
อ่ะนั่งชิล
เออนั่งชิว
โอเค ไปเดี๋ยวไปนั่งเลยโอเคไม่กลับไปกินบ้านเนาะ
บีเรียนเขี้ยวอยู่ว่ะ
เนี่ยนั่งกินแล้วก็พี่บีจดไว้ด้วยนะว่ากี่ชั่วโมงเดี๋ยวโบจะไปกินคาเลต้าเอสเอสคุมหิวแล้ว นั่งกินไปเลยแล้วก็จดให้ด้วยโอ๊ยไม่ต้องเดี๋ยวจับเวลาไว้เลยโทรศัพท์อยู่ไหนวะจับละ
เขี้ยวจะไปเงี้ยมีมึงนี่ โอ้
กูเปิดก่อนกูเปรี้ยวปาก